จะไม่ขัดจังหวะนะ นี่ผมต่อไมค์ไว้ที่ ปกเสื้อเอาไมค์กูหายไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง แล้วให้ดูตลกร้ายคือ พอจะแดก ไอติม ตอนหิมะตกเนี่ยแหละอีกแล้วครับท่าน คือตะกี้เล่าเรื่อง เค เอฟ ซี ใช่ไหมครับ เค เอฟ ซี ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่มีซอสให้ แต่เซเว่นที่ไทยเราแต่ก่อนนั้นมีซอสมีผักมีแตงกวา มีหอมใหญ่อะไรให้หลังๆก็ยกเลิกไปเพราะอะไรป่ะคนไทยเราไปกินเขาจนยับเยินแล้วก็เลย ยกเลิกการที่จะให้ option แบบนี้ ฟรีๆ ไอติมข้างในหัวสามร้อยห้าสิบเยนเป็นโคน โอเคเดี๋ยวคุยกันใหม่เหนื่อยเหนื่อย สามร้อยสิบเยนครับผมโคนหนึ่ง หนาวก็หนาวเยี่ยวก็ปวดแดกทำไมกว่านะวะ <laughs>